คำถามโลกแตก 3 11 กับ 357 เอาอะไรดี เพื่อนๆคอยติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมช่อง Fullmag นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับก็ใช้ชื่อว่า Fullmag เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็วันนี้ก็มีคำถามอีกหนึ่งคำถามนะครับซึ่งก็เป็นคำถามโลกแตก3นะครับก็เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินนะครับหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับสำหรับ บางท่านที่มีปืนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาด.22 เป็นปืนขนาดเล็กแบบนี้นะครับหรือเป็น9 มมนะครับเป็นกล็อกเป็น CZ เป็นบาเลต้า เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ก็คนชอบปืนนะครับก็ไม่วายนะครับที่จะหาปืนมาเพิ่มเติมให้กับคอลเลคชันของตัวเองนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็มีกระสุนอีก2ขนาดนะครับซึ่งก็เป็นคำถามโลกแตกนะครับว่า จะเอาขนาดอะไรดีนะครับก็จะมีขนาด357กับ11นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็วันนี้นะครับจึงขอนำเสนอหัวข้อที่ว่า11กับ357นะครับเอาขนาดอะไรดีครับนะครับก็ ถือว่าเป็นคำถามโลกแตกที่3นะครับ ส่วนปืนที่วางอยู่ในแบบตรงนี้นะครับผมก็พยายามจะเก็บออกทุกกระบอกนะครับผมจะคงไว้แค่11แล้วก็357นะครับเพื่อนๆครับ ถ้าจะเอ่ยว่านะครับกระสุน ในบ้านเรานะครับที่นิยมใช้แล้วก็ มีอานุภาพที่รุนแรงและก็หนักหน่วงนะครับก็คงไม่พ้น2ขนาดนี้นะครับสำหรับกระสุนปืนสั้นนะครับ ส่วน.44 แม็กนัมนั้นก็ ยังไม่ได้รับความนิยมเป็นที่สมควรนะครับแรงจริงนะครับหนักจริงใหญ่จริงนะครับแต่ก็ ยังไม่ได้รับความนิยมพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาของอาวุธปืนนะครับแล้วก็รูปแบบของอาวุธปืนนะครับที่มีเข้ามาป้อนตลาดก็ถือว่ายังน้อยกว่า 11 มมนะครับหรือ.45 อย่างนี้นะครับหรือว่า357นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับก็ เล่นปืนไปแล้วนะครับใช้ปืนมาได้พักหนึ่งนะครับก็เกิดอารมณ์ที่บอกว่า ตามที่คนบอกนะคนชอบปืนคนรักปืนก็ต้อง ขวนขวายหามาจนได้นะครับบางทีก็คิดว่ามันยังไม่สุดทางนะครับก็เลย จะมองหาปืนอีกสักกระบอกหนึ่งนะครับจะเป็น11หรือ357ดีนะครับก็เป็นเรื่องที่ เพื่อนๆหลายท่านก็เกิดความถามไม่ในใจนะครับก็หาคำตอบให้กับตัวเองยากเหลือเกินนะครับผมจึงต้องมาทำคลิปวันนี้นะครับแล้วก็การทำคลิปของผมนะครับเพื่อนๆครับ บางทีข้อมูลอาจจะไม่ลึกซึ้งอาจจะไม่ตรงถึงตรงประเด็นสักเท่าไหร่นะครับเพียงทำเพื่อเป็นการเปรียบเทียบคร่าวๆนะครับให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจกันนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับเพื่อนๆครับ ถ้าจะว่ากันด้วยกระสุน2ขนาดนี้นะครับ ก็เป็นระดับฉกรรจ์ทั้งคู่นะครับระดับ man stopper ทั้งคู่นะครับแต่ก็ต้องแยกเป็น2ส่วนหลักๆใหญ่ๆนะครับว่าอำนาจหยุดยั้งนะครับกับอำนาจทะลุทะลวงนะครับเพื่อนๆครับ .357 นะครับก็จะเน้นเรื่องของ ความคมความเร็วของกระสุนนะครับซึ่งก็ได้ความฉกรรจ์อีกระดับหนึ่งนะครับส่วน.45แบบนี้นะครับหรือ11 มม.ที่เราเรียกกันนะฮะก็จะได้ของความหนักหน่วงนะครับ โดนเข้าไปก็ ถ้าโอ้โหไม่จุกก็หงายนะครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นกระสุนที่หนักหน่วงทั้งคู่นะครับเพื่อนๆครับก็เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันเลยนะครับว่าเจ้า11กับ357เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนนะครับ สำหรับกระสุน.357นะครับก็เป็นกระสุนที่เพิ่งจะเกิดมาได้สัก 60-70 ปีนะครับยังไม่เก่าแก่เท่ากับกระสุนขนาด.45นะครับซึ่ง.45นี่ก็ถือกำเนิดมาก็100 กว่าปีนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ กระสุน.357นะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกลบรัศมีของกระสุน 7.62 โตกาเลฟนะครับซึ่งในสมัยอดีตนั้นก็กระสุนเป็นกระสุนที่มีความเร็วสูงนะครับสำหรับ 7.62 นะครับซึ่ง ก็มี.38 ซูเปอร์ออกมานะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกับโตกาเลฟนะครับแต่ก็ยังไม่ทิ้งห่างโตกาเลฟอย่างมากนะครับแล้วก็มีปรมาจารย์นักยิงปืนของอเมริกานะครับก็ชอบอัดกระสุนเองนะครับซึ่งอเมริกาเองเขาเปิดโอกาสให้กับ บุคคลทั่วไปนะครับอัดกระสุนไว้ใช้งานเองได้นะครับโหลดกระสุนเองได้นะครับก็เติมกระสุนนะฮะเติมปลอกเติมดินขับนะฮะลงไปปลอกไปเรื่อยๆนะครับ จนได้ความแรงระดับที่ว่ามันเกินบวก P บวกนะครับ ก็ทำให้ปืนบางประเภทนะฮะรองรับกระสุนขนาดนั้นไม่ไหวนะครับจึงจำเป็นจะต้องออกรูปแบบของปืน357ใหม่นะครับก็จะเป็นพวกโมเดล27โมเดล28นะครับก็จะเป็นโมเดลแรกเริ่มสำหรับ.357นะครับ แล้วก็ได้รับการพัฒนาต่อยอดมาอย่าง หลายสิบปีเลยนะครับขนาด.357นะครับจนได้รับความนิยมอย่างสูงนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ใช้งานภาคพลเรือนนะครับภาคตำรวจนะครับ ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างล้นพ้นเลยนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ข้อดีของ.357นะครับก็ สามารถยิงกระสุนขนาด.38ได้ โดยปลอดภัยนะครับ ก็ข้อดีอีกหนึ่งข้อนะครับที่เพื่อนๆพยายามคิดกันนะครับว่า357มันจะดีกว่า11ตรงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ357นี่ก็สามารถยิงกระสุนได้ถึง3ขนาดนะครับเพื่อนๆครับผมเองก็เคยทดสอบแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ปลอดภัยนะครับสำหรับปืนนะครับ แต่ว่าที่ยิงได้ปลอดภัยสุดก็คือ.38กับ357นะครับ ส่วน.38ซูเปอร์ก็สามารถยิงได้นะครับแต่ก็ เกรงว่า สุขภาพของปืนอาจจะไม่ดีตามมานะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ผู้ที่ถือครอง.357นะครับก็ ไม่สามารถถือครอง กระสุนขนาด.38ได้นะครับเพราะถือว่าเป็นคนละขนาดกันนะครับแม้จะสามารถใช้ยิงได้โดยปลอดภัยโดยได้ดีนะครับก็ไม่สามารถครอบครองกระสุนขนาด.38ได้นะครับเพื่อนๆครับ เคยมีกรณีไปถึงฎีกานะครับ เรื่องนี้นะครับ เรื่องการใช้กระสุน.38 กับปืน.357 แบบนี้นะครับเพื่อนครับ บางคนก็บอกว่าได้ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ แต่สุดแล้วศาลท่านก็ตีความหมายว่าผิดนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับ โดยศาลท่านก็ตีความหมายว่าเป็นเราต้อง อ้างอิงตามบริษัทผู้ผลิตนะครับ ถึงแม้จะหน้าตัดเท่ากันก็จริงนะครับ แต่ชื่อเรียกคนละอย่างกันนะครับ จึงไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็เรื่องกฎหมายไม่ใช่เรื่องที่คิดเองเออเองนะครับ เป็นเรื่องข้อเท็จจริงนะครับ ซึ่งจะไปปฏิเสธผลไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับ.357 นั้นก็เป็นกระสุนที่ค่อนข้าง มีความเร็วสูงนะครับเพื่อนๆครับ ถ้ายิงจากปืนลำกล้อง4นิ้วเนี่ยก็หัวกระสุน125เกรนนี่ก็ไปได้ถึง 1,300 1,400 นะครับ ก็ถือว่าได้พลังงานก็ถือว่าสูงนะครับ พลังงานเมื่อเทียบกับ.45 11 มม 5 นิ้วอย่างนี้นะครับ พลังงานสูงกว่านะครับ พลังงานสูงกว่า 11 มม นะครับ พลังงานก็ไปถึง 500 กว่าฟุตปอนด์ต่อวินาทีนะครับ ก็ถือว่า พลังงาน 500 ฟุตปอนด์นะครับ ถือว่าสูงนะครับ ข้อดีของ.37 ก็มีที่เห็นอย่างที่ผมเล่ามาให้ฟังนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ส่วนข้อดีของ 11 มม นะครับ ก็คือ มันสุดทางปืนดีครับ นักเล่นปืนนักยิงปืนหลายๆท่านก็อาจจะชอบว่ามันสุดทางแล้วล่ะ 11 มม เนี่ย หรือจะเอา357หรือ 11 มม หรือจะเอาทั้งสองอย่างเลยก็ไม่ว่ากันนะ แล้วแต่ความสามารถของแต่ละท่านนะครับเพื่อนๆครับ 11 มม ก็เป็นกระสุนระดับ Man Stopper นะครับ ก็คือ จะอยู่ในหมวดของ อำนาจหยุดยั้งนะครับ ส่วน 357 ก็อยู่ในกลุ่มของอำนาจ ทะลุทะลวงนะฮะอำนาจฆ่านะครับ ก็คือ ได้อำนาจคนละอย่างกันนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็เป็นกระสุนที่ค่อนข้างฉกรรจ์ทั้ง2ขนาดเลยนะครับเพื่อนๆครับ 11 มม นี่ก็เป็นกระสุนที่ถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ ปี 1910 นะครับ เข้าประจำการปี 1911 นั่นก็เพื่อนๆลองหักลบกบหนี้กันดูนะครับว่าเข้ามาประจำการมากี่ปีเลยนะครับ แล้วก็เพิ่งปลดประจำการประมาณปี 85 นี่เองครับ 1985 83 ประมาณเนี้ย เพิ่งปลดประจำการนี่เองนะครับ ก็ถือว่าเป็นกระสุนที่หายความกังวลนะครับในเรื่องของอานุภาพนะครับ ขนาด 11 มม นะครับ จนบางคนนี่โอ้โหกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ ต้องหามาให้ได้ต้องเอาให้ได้นะครับ 11 มม นะครับ ก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละท่านนะครับเพื่อนๆครับ ซึ่งการรีวิวนะฮะ การรีวิวรูปแบบนี้นะครับ ผมเองก็หนักใจนะครับไม่รู้จะไปในรูปแบบไหนนะครับ เพียงอยากจะทำให้คร่าวๆให้เพื่อนๆเห็นเฉยๆนะครับ ว่าการ ที่จะครอบครองแบบใดแบบหนึ่งนะครับ จะเลือกแบบไหนนะครับ 11 มม ก็มีรูปแบบของอาวุธปืนที่หลากหลายนะครับ ก็มีให้เลือกอย่างจุใจนะครับ มีรูปแบบหลากหลายมากๆนะครับ มีหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายรูปแบบหน้าตานะครับ หลากหลายวัสดุภัณฑ์นะครับ ก็เรื่องที่ค่อนข้างที่จะ กว้างนะครับ การตลาดค่อนข้างจะกว้างนะครับ ส่วน 357 นะครับ ก็ ส่วนมากก็จะมีเป็นแบบลูกโม่เลยนะครับ แล้วก็เป็นแบบแมกกาซีนก็มีแค่ ไม่กี่รูปแบบนะครับ ก็มีน้อยนะครับ มีเฉพาะ Desert Eagle มีเฉพาะ คูแนนนะครับก็ถือว่าน้อยนะครับส่วนมากก็เป็นระบบลูกโม่อย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นการทำงานที่ไว้ใจได้ด้วยนะครับลูกโม่นะครับเพื่อนๆครับ สำหรับเพื่อนๆนะฮะที่จะคิดจะซื้อปืนขนาดหนักๆสักกระบอกหนึ่งนะครับ11 หรือ 357 ก็ฝากไว้ให้คิดทบทวนดูนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะเป็นการขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะ <laughs> เพื่อเป็นการให้กำลังใจแก่ผมผู้ทำคลิปนะครับเพื่อนๆครับ และถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆในณที่นี้นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็คลิปหน้าจะทำอะไรกันต่อนะครับก็ได้โปรดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆครับส่วนคลิปนี้ก็ ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ